สวัสดีวันจันทร์นะครับ แล้วก็สำหรับชั่วโมงนี้อยู่ด้วยกันยาวๆ เพราะว่าวันนี้เรามีดู หุ้นของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะฮะ ก็มาอัปเดตตัวเซตกันก่อนเนาะตอนแรกคิดว่ามันจะมีการพักตัวลงในลักษณะอย่างเงี้ยให้เห็นก็ต่อเมื่อขึ้นไปแตะ 1650 1660 นะครับ แต่ชุดที่เขาขึ้นไปแตะสูงสุดคือ 1642 ชุดนี้ไม่ได้ถือว่าเสียทรงนะครับ แต่เป็นลักษณะของการพักตัวลงเฉยๆซึ่งมันเกิดได้อยู่แล้ว ตลอดระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นชุดต้องเรียกว่าไงอ่ะเอาแค่ชุดนี้นะฮะชุดนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยจาก 1,200 เนี่ยก็ขึ้นมาเวลาพักมันก็พักลงอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะเวลาพักใช่ไหมพักลงแล้วก็ทำไฮใหม่ แล้วก็พักลงแล้วก็ทำไฮใหม่ พักลงทำไฮใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็กำลังจะพักลงเหมือนกัน โดยที่แนวรับของเขาถ้าตีไปเลขกลมๆก็อยู่ที่ 1,600 แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงนะฮะแต่ก็ รอดูติดตามสถานการณ์ต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ 22 สิงหาปี 2565 นะครับ มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเราไปดูพร้อมๆกัน วันนี้จะให้ดูหุ้นของวันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะครับ เราจะมาสรุปการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วกันว่าเป็นอย่างไร เริ่มต้นด้วย ชุดแรกนะครับเป็นตัว DW เอามาฝากทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็คือ Advance กับกันกุล มาดูที่ Advance ก่อนนะครับ Advance โซนนี้ยังไม่มีโซน Action นะครับ แต่อยากให้รอดูการลงมาแตะนะครับ 194.5 หรือใกล้ๆโซนนี้ไม่ว่าจะเป็น 195.0 194.5 โซนพวกนี้ใช้ได้หมด ชุดพวกนี้เราจะใช้สำหรับการ take action call นะครับ ไม่ใช่ put นะฮะ call เพราะว่าเราจะลุ้นการ เด้งสั้นเป็นโซน dip นะครับเนี่ยฮะโซน dip ลุ้นการเด้งสั้นขึ้นไป ไม่ว่าจะขึ้นกี่ช่องก็ตามตัว DW วิ่งแรงอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมาคือกันกุลในส่วนของกันกุลเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ คือตรงเนี้ยมันสามารถออกได้ทั้ง2หน้าก็คือได้ทั้ง put แล้วก็ call แต่อยากให้ดูตัว call ไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดสามารถยืนเหนือ 15.5 ได้ใน time frame 5 นาทีนะครับ มันจะเป็นจังหวะในการ call ส่วน put เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้หลุด 4.9 ไปก่อน ถึงจะออกหน้า put นะครับ ต่อนะครับจะเป็นหุ้น Day Trade เนาะเคสก็คือ CAZ ไม่แน่ใจว่าจะมีจังหวะ Day Trade ในวันนี้หรือเปล่า แต่ให้ดูใน Time Frame 5 ทีนะครับว่าสามารถยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ใช้ Time Frame 10 tick ในการเข้าเล่นนะครับตัว CAZ เนาะรอดูตลาดตอนเช้าของวันนี้นะครับ ถัดจากนั้นจะเป็นเคสของหุ้นทั้งหมดนะครับ เราไล่ดูทีละตัวเนาะ AH ตัวนี้ติดสแกนของเรามาหลายต่อหลายวันแล้ว แล้วมันก็ขึ้นพักเบรกพักในลักษณะนี้อยากให้ติดตามต่อไปนะครับทรงนี้มีโอกาสไปต่อแบบแรงๆได้เลยนะครับแนวต้านก็จะเป็น 26.5 แล้วก็ 28.5 ครับต่อด้วยหุ้นแบมครับเรื่อยๆมาเรียงเผลอขึ้นเผลอขึ้นนะฮะแนวต้านของเขาคือ19 บาทตัวนี้ก็ติดสแกน ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็น่าจะติดนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ 20.6 ครับต่อด้วย BEC ตัวนี้ก็ติดสแกนของเราเมื่อสัปดาห์ก่อนเหมือนกัน เป็นการขึ้นพักทะลุแล้วก็เบรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแนวต้านจะอยู่ที่14 บาทมีโอกาสขึ้นไป test ได้ครับ ต่อด้วย BRI นะครับโซนนี้เป็นโซนของการรออะไรบางอย่างนะครับถ้าเข้าไปเก็บสะสมก็น่าสนใจเหมือนกันแนวต้านก็คือ ยืนทะลุ 11 บาทไปเลยนะครับแนวต้านถัดไปจะเป็น 12 บาทเราลุ้นการเบรกแท่งเขียวขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดไม่สามารถยืนได้ก็วาง stop loss ไว้ก็ได้นะครับที่แนว 9.6 ถัดมาด้วย CHG นะครับโซนนี้เป็นโซน dip นะครับมีโอกาสในการเด้งสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นการเด้งในกรอบได้ก็กรอบล่างก็อยู่ที่ 3.7 กรอบบนอยู่ที่ 3.9 นะครับต่อด้วยหุ้นฟอสนะครับตัวฟอสเนี่ยสามารถกลับมายืนเหนือ 50 ได้อีกแล้วนะครับเห็นไหมฮะปิดที่ 50.5 ค่อนข้างแข็งแกร่งไฉไลนะครับแนวต้านถัดไปคือ53 บาทใช้ได้เลยต่อด้วย IIG ครับตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นการยืนแบบสง่างามมากครับแนวต้านที่เขามองเอาไว้ก็คือ60 บาทเอาใกล้ๆก่อนนะครับสามารถยืน50ด้วยแท่งเขียวหน้าตาในลักษณะอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะไปต่อที่60 บาทได้วอลุ่มมีสนับสนุนมากพอสมควรนะครับหน้าที่จะยืนแล้วก็ไปต่อได้อย่างสบายๆครับต่อด้วยหุ้นมอครับสำหรับตัวมอเนี่ยเราติดตามมานานมากๆตั้งแต่โซนกับตัวโซนข้างล่างนี้นะครับยันมาโซนข้างบนแล้วก็ยังไม่ไปต่อสักทีแต่จังหวะของวันที่19เดือน8ที่ผ่านมานี่เองนะครับมีจังหวะของการลากลงมาถึง 2.2 แล้วก็ดึงกลับไปปิดนะครับเรียกว่าดึงมาตบแล้วก็ลากขึ้นไปฆ่าอะไรประมาณนี้นะฮะคือใครแบบพอใจก็แล้วก็ขายทิ้งตัวนี้โอ้โหโคตรน่าเสียดายนะครับ หลังจากนั้นราคากลับขึ้นไปปิดอยู่ที่ 2.38 ครับโซนนี้ผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่จะมีการเอาแล้วนะฮะก็ เตรียมที่จะทะลุ 2.44 อยากให้จับตาดูมอไว้ดีๆครับต่อด้วยหุ้นที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับนั่นก็คือตัวซาบิน่าแล้วก็เซเป้ครับเรามาเริ่มต้นด้วยที่ตัวซาบิน่ากันก่อนฮะตัวซาบิน่าเนี่ยเป็นลักษณะของการยืนเบรกเหนือในกรอบแนวต้านเดิมนะครับก็คือ26 บาทเนี่ยครับยืนด้วย 26.25 เห็นไหมฮะ โซนนี้เป็นกรอบที่ไม่สามารถยืนมาได้นานมากแล้วครับตั้งแต่ปี 2019 จนปัจจุบันปี 2022 แล้วนะครับลักษณะกราฟค่อนข้างสวยแล้วก็ทรงแบบนี้ไปต่อแน่นอนแต่ให้ระวังไว้นิดนึงเพราะลักษณะของการพักตัวของซาบีน่านั้นเป็นลักษณะของการพักตัวลงเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถรอจังหวะในการเข้าซื้อเมื่อมีการย่อตัวก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการไล่ราคาเสมอไปต่อด้วยตัวเซเป้ครับลักษณะก็คือสามารถยืนเหนือแนวต้านเดิมที่ไม่ผ่านมานี่ เห็นไหมไม่ผ่านมานานตั้งแต่ปี 2014 นะฮะนี่กลับขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งที่ราคา 41 บาทครับโซนนี้เป็นจังหวะของการไล่ราคาขึ้นต่อการพักของเซเป้ก็จะคล้ายๆกับตัวซาบิน่านะครับก็คือการพักลงเพราะฉะนั้นแน่นอนครับถึงมันจะมีการไล่ราคาจริงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบ safe ๆก็อาจจะรอจังหวะของการพักตัวลงได้เช่นกันนะครับอีก2ตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือหุ้นโซนิกตัวนี้ก็อยากให้รอกันไปสักระยะหนึ่งลุ้นการเบรกนะฮะเหนือ 3.76 ยืนแท่งเขียวได้เมื่อไหร่จังหวะนั้นจะเป็นจังหวะต้นเกมของชุดขาขึ้นชุดถัดไปครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับคือ S-Pack ชุดนี้นะฮะเป็นชุดขึ้นพักทะลุใน Time Frame ย่อยยืนเตรียมเป็นขาขึ้นใน Time Frame ย่อยแล้วนะครับแล้วก็มี volume สนับสนุนโซนนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยตัวนี้นะครับจะ run trend ก็ได้หรือจะ day ก็ดีครับใน Time Frame Day แน่นอนครับเพื่อนๆจะต้องใช้ Time Frame 5 นาทีแล้วก็ดูจังหวะการยืนชุดนี้ให้ได้ครับถ้าเกิดตรงนี้เลยนะเปิดมาในลักษณะอย่างนี้เปิดไม่ต่ำกว่า 4.16 มีความน่าสนใจที่จะใช้เป็นจังหวะในการ day trade ได้ค่อนข้างสูงครับผมโอเคจบลงไปแล้วนะฮะสำหรับหุ้นหน้าเทรดของเราใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนที่ถามคำถามทิ้งไว้หรือรอการเฉลยการบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการ day trade เน้นเทรดไม่เน้นถือนะครับตอนนี้ผมแล้วก็อาจารย์ออฟเตรียมคอร์ส day trade เน้นเทรดไม่เน้นถือสำหรับเพื่อนๆในรุ่นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับเดือนกันยายนก็อีกประมาณ10วันนี้ก็จะถึงแล้วนะครับใครที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับนักเรียนเก่าของคอร์ส Money Hero นะครับใครที่สนใจก็จะมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับโครงการนี้ด้วยนะครับผมโอเคไปลุยกันต่อนะครับสำหรับคำถามกันก่อนเลยบอกว่าเห็นข่าวอุบลฝนตกหนักขอเป็นกำลังใจให้โอ้ตกหนักจริงฮะตอนนี้คือไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันมาประมาณ2วันแล้วนะครับฝนตกตลอดเวลาครับมีตกมากกับตกน้อยแล้วก็น้ำท่วมจะเรียกว่ายังไงล่ะรอการระบายเหรอแต่มันก็ท่วมอ่ะนะ มันก็ท่วมหนักจริงครับโซนบิ๊กซีนะโซนชยางกูลหน้าบิ๊กซีหรือว่าโซนแยกแถวบ้านผมเนี่ยมันก็ท่วมนะฮะ <laughs> โอเคครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านด้วยเช่นกันครับผมคุณนันทกรนะครับบอกว่าวิเคราะห์ BIS ทุน 8.21 จะไปต่ออีก 1.30 จะถึงไหม หรือจะแผนไหนดีครับจริงๆแผนต้องมีก่อนที่จะเทรดนะครับ ไม่ใช่เทรดปุ๊บมาทำหาแผนทีหลังนะครับ BIS โอ้ใน time frame 5 ทีถือว่าสวยมากๆนะครับ ใน time frame day ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ ถามว่ามีโอกาสจะไปถึง 10.3 ไหม ทำไมต้องเป็น 10.3 ไม่เข้าใจมันเป็นแนวต้านตรงไหน ไม่น่าจะเป็นแนวต้านได้นะแต่ว่าทุนของเขา 8.21 เนี่ยถือว่าทุนดีอยู่แล้วนะครับ ส่วน 10.3 คิดว่ามีโอกาสขึ้นไปแตะแล้วก็เบรกขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อด้วย True ครับทุน 4.9 ยึกยักยึกยักไม่ไปไหนสักทีค่ะเอ๊ะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราต้องรู้นิสัยของเขาก่อนมาดูหุ้น True กันก่อนนะครับ ตัว True เนี่ยเขาจะยึกยักยึกยักยึกยักอยู่แล้ว get ปะเนี่ยยึกยักยึกยักมันก็ไม่ไปไหนมาไหนมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยกว่าที่มันจะเลือกเป็นเทรนได้ก็ค่อนข้างที่จะนานเผลอๆการยึกยักยึกยักยึกยักเนี่ยจะเป็นการยึกยักขาลงนี่เอาแบบให้แบบ เสียวเล่นนะทำให้ใจหายนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพื้นฐานของกราฟของ True เนี่ยมันเป็นลักษณะของการยึกยักยึกยักอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเล่นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันยึกยักยึกเดี๋ยวคุณสามารถเลือกได้ก่อนที่จะเล่นนะครับว่าลักษณะกราฟแบบไหนที่เราชอบถ้าไม่ชอบความยึกยักยึกยักเนี่ยก็อย่ามาเลือกกราฟที่มีลักษณะอย่างนี้โอเคไหมอ่ะต่อนะครับทีนี้เขาบอกว่าทุนของเขานี่อยู่ที่ 4.9 ก็ทุนก็ยึกยักยึกยักอยู่ตรงนี้นะผมก็รำคาญยึกยักยึกยักนี่เหลือเกินนะอ่ะทุนของเราอยู่โซนนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ มันเป็นลักษณะของการขึ้นพัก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 ขึ้นโดนทุบหลอกนะแล้วก็ลากกลับไปตบกันข้างบนต่อแล้วก็ลากลงมานะ โซนลักษณะอย่างนี้มีโอกาสที่จะไปต่ออยู่แต่ก็ต้องผ่านการยึกยักเสียก่อนโอเคนะ ใช้วิธีแบบนี้แหละคัดหุ้นอะไรเนี่ยแลบสแกนเหมือนเก่าดูแล้วซ้ำกับคนอื่นใน channel นี้จะได้ดูหุ้นหลาย ๆ ตัวของอาจารย์หลาย ๆ ท่านด้วยโอเคครับผมขอบคุณที่แนะนำมานะครับอาจารย์เข้า KWI 4.16 ไว้เป้าแรก 4.5 ตั้ง stop loss 3.9 พอจะได้ไหม แผนถ้าทิ้งมาอย่างนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ risk to reward อาจจะไม่ได้สวยมากแต่ก็ใช้ได้นะครับ KWI นะครับ ลักษณะตรงนี้จริงๆ day trade ได้นะ ดูจากหน้ากราฟแล้วนะครับ เขาวาง stop ไว้ที่ 3.9 ได้ไหม 3.9 3โอ้โห 3.9 มันอยู่ตรงนี้เลย เป็นการผ่ากลางเลยนะฮะ นะฝ่ากลางอะไรฝ่ากลางดง อ๋อเขาเห็นแนว gap นะครับ ตรงนี้แต่ผมก็ ถ้าเกิดเจอแนว gap เราอย่าไปวาง stop loss ไว้ที่ gap บนนะฮะ เอาวางไว้ที่ gap ล่าง แต่ใจเย็นนะฮะ gap ลักษณะอย่างนี้มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ มันเตรียมที่จะหลุดจากกรอบ sideway นะครับ แต่ตัวนี้มันยังอยู่ในกรอบอยู่เลย เพราะฉะนั้นไม่ได้มองว่าต้องใช้แนว gap นะครับ ให้ใช้ข้างล่างเลยก็ได้ครับ อยู่ที่ 3.7 แล้วก็แนวต้าน 4.5 ใช่ไหมแนวต้าน 4.5 เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเลื่อน stop loss ลงมานิดหนึ่งฮะ ชิกทรงนี้จะลงต่อไหมครับถ้าเข้า78ตังคัด76โอ้โหโหดมากฮะเป้า84ขอบคุณครับไมช็อตหรือเสียงฝนครับ เรื่องไมค์นี่ขออภัยนะฮะ ตอนนี้เราปลดระวางไมค์ตัวนั้นไปแล้วจริงๆปลดระวางไมค์ไปประมาณ4ตัวแล้วนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท <laughs> ตั้งแต่ทำรายการนี้มานะฮะ ก็ขอบคุณการตอบรับนะครับแต่เนื่องจากในวันศุกร์นั้นน่ะคือกว่าที่รู้ว่าเสียงมันจะช็อตนะคือมันดึกแล้วนะครับก็เลยไม่ได้แก้ตรงนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยเนาะเรามาดูที่ชิคก่อนนะครับทรงนี้ลงต่อแน่นอนนะครับ ลงต่อแน่นอนแล้วก็ stop loss ใช้ที่76ตังค์ได้ไหมตรงนี้ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับถึงทุน78แต่ใช้76ได้ครับเพราะว่า new low ของเขาคือ77ตังค์ครับเพราะฉะนั้นใช้76ได้สบายๆครับเป้า84เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าเป้า84ก็อยู่โซนนี้เป็นโซนของการวิ่งใน Channel Trade ใช้ได้ครับผมสอบถามครับ NSI เสียทรงขาขึ้นหรือยัง NSI ตัวนี้เป็นหุ้นที่คนไม่เล่นนะครับทีนี้พอมันมีวอลุ่มทรงมันจะออกหน้าแบบนี้ นึกออกไหม ทุนของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ทุนอยู่131ก็ทุนสวยอยู่นะครับ ถ้าทนได้นะครับผมแนะนำว่าต้องทนสักนี่แหละฮะ146ถ้าไม่หลุดก็ยังคงลุ้นกันไปต่อครับผมนี่มีคุณน้องมารุโกะนะฮะมาแซวบอกอาจารย์อัดที่ทุ่งนาเหรอคะก็ใกล้ๆอยู่นะแถวนี้ ก็มีนะฮะกำลังแบบข้าวกำลังขึ้นมาเลยนะครับเสียงฝนตกหนักมากเลยค่ะโอเคครับผม ติดตามทุกวัน RS เมื่อไหร่จะไปเสียทีทุน 18.4 RS นะครับเขาอยู่ในทรงกรอบไซด์เวย์นะครับทุน 18.4 นี้ถือว่าเป็นการเล่นในโซนโหก่อนหน้านี้เลยนะครับจริงๆตรงนี้ต้องถอยไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็มาเล่นใหม่ในโซนข้างล่างนะครับถ้าจะถัวหรือจะยังไงลองวางแผนแถวๆ15 บาทดูเนาะมองฮาน่ายังไงคะขอบคุณค่ะ ฮาน่ามองว่ามีโอกาสกลับตัวแล้วตรงนี้เป็นลักษณะการจ่อที่จะเตรียมทะลุต่อนะครับคำว่ายืนใน5นาที ต้องดูกี่แท่งตรงนี้ผมทำคลิปตอบให้เลยนะครับไปดูได้ในคลิปของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ เฮงแนวโน้มจะไปทางไหนเฮงเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการจ่อเบรกไหม เป็นลักษณะของยึกยักยึกยักจ่อที่จะขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นโซนนี้จะเป็นโซนของการสะสมครับผม TLI แนวโน้มจะขึ้นหรือลงถ้าในตัวชุดคลื่นย่อย Time Frame 5 ทีจะเป็นขาขึ้นครับผมเดี๋ยวขอเช็คดูหน่อยนะ TLI ชุด Time Frame 5 นาที ชุดนี้อ๋อ มันไปถึง16 บาทแล้วนะครับ ไอตัว TLI เนี่ยเราน่าจะพูดมาเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมโดยที่แนวต้านที่ให้ไว้จะอยู่ที่16 บาทที่ผมใช้คำว่า 16 ไม่ใช่ เพียงราคามันคือผู้คนที่อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันจะมีแรงขายแรงกดอยู่ในโซนนี้นะครับ ทีนี้ชุดนี้ถือว่าจบแล้วนะครับ เพราะว่ามันมาถึงแนวต้านที่ 16 บาทแล้ว ต้องรอการทำฐานใหม่ ว่าจะไปต่อหรือจะไม่ไปยังไง ต้องรอลุ้นดูใน time frame 5 นาทีก็ได้ครับผม จบลงไปแล้วนะครับสุดท้ายถามใช้แอปอะไรใช้ Finansia Hero ครับ จริงๆ ดูที่หน้านี้เราก็โชว์ให้ดูทุกวันนะครับ แล้วก็ดูที่มุมซ้ายบนเนาะมันก็จะเขียนว่า Finansia Hero แต่จริงๆ ใครที่ใช้อยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าตามันจะไม่คล้ายกันเนาะในแต่ละโปรแกรมครับผม ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ เช็คการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นโซนของวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 นะครับ ก็จะมีตรงไหนบ้าง 15 16 17 แล้วก็หน้านี้ 18 แล้วก็ 19เดี๋ยวเราไล่ดู ตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ ตัวที่เป็น Day Trade เนี่ยผมก็จะตัดไปเนาะเพราะว่ามันถือว่าจบไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Day Trade ทั้งหมดนะครับ ตัว AIT ก็น่าจะเป็น Day Trade นะครับ AS ชุด AS ตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ เราดูกราฟตัวนี้เนาะก็ไปแล้วนะครับ มันบวกขึ้นมาประมาณ บาทกว่าๆแล้วนะ จาก 15.6 นะวันนั้นตอนนี้มัน 16.8 แล้วก็บวกไปสูงสุดอยู่ที่ 17.5 ตัวนี้ใช้ได้นะครับ เตรียมไปต่อ ASK อันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ กราฟเราติดตั้งแต่โซนนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ไป 38 แล้วติดตั้งแต่ 36 บาท หุ้นแบมเหมือนกันครับ ตั้งแต่วันที่ 11 นะ11 จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าวันที่ 15 ผมทำตั้งแต่เช้ากราฟตรงนี้ไม่เกิดนะครับ ก็เบรกไปตั้งแต่วันที่เราทำคลิปเลยนะครับ ตั้งแต่ 17.5 ตอนนี้ก็ 18.6 แล้ว BDMS ยังคงพักตัวหงอยๆหงอยอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนไก่โดนค้อนเนี่ยแหละฮะ ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนครับ BE8 ยังคงพักตัวอยู่ครับ ชาโยพักตัวไปเรื่อยเปื่อยเลยเนาะ คอมเซเว่นสวยนะครับ มีการลุ้นดีดกันขึ้นมาครับผม GFPT พักตัวออกข้างครับ Human พักตัวครับผม อุ้ย อุ้ยหลังจากที่งบออกมาไม่สวยก็ร่วงลงแล้วก็มีการกลับคืนขึ้นมาแล้วนะฮะ อยู่ที่ 12.2 แล้วตอนนี้ หุ้น M สวยงามครับ ติดตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ 54 บาท ตอนนี้ 55 แล้ว หุ้นมอก็ยังคงพักตัวอยู่ ได้เล่าไปแล้วเนาะออลิก็ไปต่อนะครับ นี่โซนติดตั้งแต่ 10.3 นะครับ ตอนนี้ไปที่ 10.5 แล้ว ต่อด้วยวันที่ 16 นะครับ ไอ้เคส day trade เราไม่พูดถึงนะ มาเริ่มด้วย auction ก็ไปเรียบร้อยครับ BA ยังคงพักตัวอยู่ BBIK สวยงามนะ ตั้งแต่โซนนี้แล้วก็เบรกขึ้นไปเลยนะครับ ตั้งแต่ 77 ตอนนี้ 85 แล้วครับผม BC ก็โอ้พุ่งทะลุยอดฟ้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการเบรกเนี่ยเบรกแบบนี้มีโอกาสเป็น breakaway gap นะครับ แล้วก็วิ่งกันไปยาวๆได้เลยครับ Biotech ยังคงพักตัวอยู่ดูโฮม สวยครับ ตั้งแต่วันนี้เนาะ11 นะครับ แล้วก็ลาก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 กันขึ้นไปเลยครับ ไปหยุดที่ 16.5 ETC ก็ไปต่อครับ ICHI อยู่ในโซนของการพักตัวอยู่ PJW นี้ top form มากครับ แล้วก็ไปทำสูงสุดที่ 4.92 วันที่ 11 ยังอยู่โซนนี้อยู่เลยเนี่ยอยู่แค่นี้อยู่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ลากแล้วก็พัก เดี๋ยวเราดูสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีการลากแล้วก็พักอีกนะครับ วันที่ 17 นะฮะโซนของDW ผมข้ามไปนะครับ ก็จะมาตั้งแต่รามพักตัวนะครับ PTL พักตัว TLI อันนี้จบเคสไปแล้ว Home Pro ขึ้นต่อสวยงามครับ ESSO ขึ้นต่อนะครับ Plus ยังคงสวยอยู่นะครับ แต่ใน time frame 5 ทีอาจจะมีเสียทรง ก็ติดตามดูต่อนะฮะ ไทยคมไปเรียบร้อยฮะตั้งแต่วันที่ 11 อยู่โซนนี้ฮะประมาณ 9.8 ขึ้นไปสูงสุด 10.3 แล้วก็พักลงมาที่ 9.9 AFC ไปต่อครับ สักพักตัวแล้วก็ SVT ก็ไปต่อครับ มาดูในวันที่ 18 นะครับ CPR อันนี้น่าจะเป็นเคส day trade ป่ะ มี AH มีอมตะนะครับ อมตะนี้ไปต่อเรียบร้อยนะครับ BBIK ไปต่อแล้วก็พักตัวอยู่นะครับ BYD พักตัว HL นี่สวยมากนะครับ ติดตามดู JWD ไปต่อครับผม MBK ที่เราสนใจเพราะว่าเราสนใจตัว hammer แท่งนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจละมันยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ตัว Pro N Pro N ยังคงพักตัวอยู่ RBF พักตัวครับ CQ พักตัว SAP พักตัว Sonic พักตัวแล้วก็ของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ชุด DW ข้ามไปนะครับ มี HL พักตัวสวยงามอยากให้ติดตามนะครับ Index วิมองยังพักตัวอยู่ iTel drop ลงมา PJW นี่อันนี้ก็น่าติดตามนะฮะ AS นี่พูดไปแล้ว CWT พักตัวสวย Ditto สวยงามครับ วาก็ระเบิดไปแล้วนะฮะ ขึ้นไป 3.36 เลย แล้วก็ตัวซ้ายคือเซนยังคงพักตัว ในสัปดาห์ที่แล้วไม่มีตัวไหนที่ drop ลงมาแบบชัดเจนเนาะยังคงอยู่ในโซนพักตัวหรือไม่ก็คือวิ่งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็ติดตามกันดูต่อนะครับ ใครที่เฝ้าหุ้นพักตัวอยู่เนี่ย ผมอยากให้จับตามองเลย เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการพักเพื่อไปต่อ พักเพื่อขึ้นต่อนะครับ ใจเย็นกันนิดหนึ่งสำหรับวันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืม add ไลน์กันเป็นเพื่อนไว้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย